สวัสดีค่ะ เมนูแนะนำของเราวันนี้นะคะ ต้มจืดสับปะรดจ้า ต้มจืดนะคะ สับปะรดนะคะ กับลูกชิ้นหมูนะคะ นี่นะคะ ให้ร้อนๆเลยนะคะ เราใส่ลูกชิ้นเอ็นหมู แล้วก็ใส่สับปะรดนะคะ ประมาณ2ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็น นี่เลยค่ะ เป็นกุ้งแห้งนะคะ เดี๋ยว ต้มจืดสับปะรดนะคะรสอร่อยอร่อยแซ่บๆเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ วันนี้เราต้มจืดสับปะรดนะคะ สับปะรดนะคะ นี่ให้น้ำเขาเดือดก่อนนะคะ มีหมูนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเอ็นหมู สับปะรด2ชิ้น 1สับปะรด2ชิ้น เครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรส แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งนะคะ เป็นกุ้งแห้ง แล้วก็เครื่องปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลทรายนะคะ และเครื่องปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ต้มให้เขาเดือด เดือดเสร็จแล้วเอาสับปะรดใส่นะคะ แล้วก็มาตามด้วยเนื้อหมู แล้วก็ ลูกชิ้นเอ็นหมู แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ นี่นะคะ จะใส่ลูกชิ้นไปด้วยนะคะ เดือดเดือดให้มากๆนะคะ คลิปแนะนำของเราจะเป็นคลิปสั้นนะคะ จะไม่ยาว นะคะ วันนี้ว่าแต่ละวันเราจะทำเราจะกินอะไรทานอะไรนะคะ บางครั้งเรา ทำแล้วเราจะมาอธิบายวิธีทำนะคะ แต่ละที่ที่แบบว่าคลิปไม่เหมือนกันนะคะ เราของเราก็จะเป็นคลิปแนะนำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น้ำเดือดเดี๋ยวเราจะตักใส่นะคะ ใส่ชามไปเลยไม่ต้องใส่ถ้วย เนี่ย สับปะรดเขาเนื้อเขาจะฉ่ำนะคะ เนี่ย นี่เห็นไหมมีกุ้งแห้งด้วย ฉ่ำมาก ค่ะแล้วก็นี่ค่ะ ใส่น้ำที่ออกนี่เป็นน้ำสับปะรดนะคะ สีแบบเข้มๆนี่นะคะ น้ำสับปะรดก็จะเป็นสีนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เดือดอีกนิดนึงไฟต้องแรงอีกหน่อยนึงค่ะ นี่เราปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยค่ะ นี่นะคะนี่ ใส่นี่เลยจ้ะ เราก็จะใช้เทนะคะนี่นะคะ น้ำนะคะ นี่น้ำจะเหลือแค่นี้นะคะ ชิ้นหนึ่งนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้มจืดนะคะ สับปะรดลูกชิ้นเอ็นหมูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หวานๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ